สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diverse STAMP นะคะ อีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงรีวิวนะคะ การเรียนในสาขาการสอนภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะว่าเรียนอะไรบ้าง เรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ความรู้ที่ได้จากการเรียนในสาขาวิชานี้เนี่ยจบไปแล้วจะสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเนี่ยในคณะศึกษาศาสตร์มีสาขาการสอนภาษาอังกฤษด้วยหรอ ก็คือมีนะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดมาได้ 3 ปีเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ไม่รู้ก็ไม่แปลกนะคะ แต่ว่าก็จะได้รู้วันนี้ว่ามีสาขานี้อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในสาขาการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งเปิดมาแล้วจะไม่พร้อมต่อการให้ความรู้หรือการจัดการเรียนการสอนนะคะ คือการเรียนในสาขาวิชานี้เนี่ยก็เข้มข้นมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ การเรียนก็คือจะเรียนเกี่ยวกับวิชาชีพครูทั้งหมดเลยนะคะเรียน คือด้วยความที่มันเป็นคณะศึกษาศาสตร์อะเนาะ มันก็จะต้องเรียนเกี่ยวกับการเป็นครูถูกไหม เราก็จะได้เรียนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเป็นครูทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จิตวิทยาเกี่ยวกับการเป็นครู การเป็นครูมืออาชีพ การสร้างสื่อการเรียนการสอนอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนเหมือนที่สาขาอื่นๆได้เรียนกันทั้งหมดเลย และในส่วนของวิชาเอกนะคะ ก็จะได้เรียนแบบชนิดที่ว่าเข้มข้น ไม่แตกต่างจากแทบต้องใช้คำว่าแทบจะไม่แตกต่าง จากคณะมนุษยศาสตร์เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า วิชาที่เป็นวิชาเอกของสาขาการสอนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยก็จะได้เรียนรวมตัดเกรดรวมเรียนแบบเดียวกันกับคณะมนุษยศาสตร์เขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการฟังการพูดการอ่านการเขียน ก็คือเรียกได้ว่าเข้มข้น สุดๆเลยนะคะ เอาคร่าวๆของสาขานี้ก็คือเรียนเกี่ยวกับความเป็นครูการเป็นครูทั้งหมดเลยมีออกสอน มีออกฝึกสอนออกสังเกตการสอนเหมือนการเรียนครูปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็การเรียนในวิชาเอกเนี่ยก็เรียนร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้มาพูดเรื่องว่ามันง่ายหรือมันยาก ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า คือมันก็ยากในระดับหนึ่ง แต่ถามว่ามันยาก จนถึงขนาดที่ว่าเอ้ยทำไมมันต้องยากขนาดนี้วะ มันไม่ได้เป็นการตั้งคำถามตรงจุดนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันก็ควรที่จะยากแบบนี้ถูกแล้ว ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองนึกออกไหมคือเขาไม่ได้ลดมาตรฐานของเขา เพราะว่าเราทำไม่ได้นึกออกปะเขาก็จะมีมาตรฐานของเขา ซึ่งมันก็เป็นมาตรฐานที่สูงและดีแล้ว เราก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้มันถึงมาตรฐานนั้นของเขา ถ้าสมมติว่าเราทำไม่ได้อะโอเค มันก็จะรู้สึกว่าที่ทำไมมันถึงยากขนาดนี้วะมันจะมี feel นั้นอยู่แล้ว มันจะมีบางทีมันก็อาจจะแบบว่าท้อกับการเรียนบ้าง แต่คือ คือมันก็เป็นอะไรที่ต้องเจออยู่แล้วทุกคนนึกออกไหมคือไม่ว่าจะเรียนสาขาอะไรมันก็ต้องอย่างนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา ถ้าเราตั้งใจถ้าเราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ต้องยังไงมันก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้างจากความพยายามนั้นของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะนั่นแหละ แล้วทีนี้ถามว่า จบจากสาขานี้ไปแล้วเนี่ยจะไปทำงานอะไรมันก็ชัดเจนนะคะเรียนคณะศึกษาศาสตร์เอกการสอนภาษาอังกฤษเนาะ จุดมุ่งหมายอย่างแรกที่สำคัญของทุกคนเลยก็คือไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันภาษาอังกฤษที่เรียนของที่นี่น่ะมันเข้มข้นมากๆเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถจบ4ปีจากสาขานี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบสามารถพูดอ่านฟังเขียน ภาษาอังกฤษได้แบบ มันก็ต้องได้นะทุกคนเพราะฉะนั้น งานหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันได้ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยการเรียนในสาขาเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถเอาไปทำได้เหมือนกันนะคะหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนก็ตอนนี้ที่กำลังเรียนอยู่ including me ก็ตามนะคะ ก็สอนภาษาอังกฤษแล้วพี่ๆหลายๆคนก็เป็นติวเตอร์สอนน้องๆที่โรงเรียนสาธิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันก็ คือพอเราเรียนอ่ะทุกคนเราเรียนเพื่อให้ได้ความรู้ใช่ไหมพอมันได้อ่ะยังไงมันก็สามารถเอาไปใช้ได้อยู่แล้วนึกออกไหมคะนั่นแหละ หัวข้อที่2ที่จะมาพูดกันนะคะก็คือกิจกรรมแล้วก็ กิจกรรมต่างๆของคณะแล้วก็สาขานะคะอันนี้อยากมาแชร์ให้ฟังเผื่อใครที่รู้สึกแบบว่าอยากรู้ว่ากิจกรรมของคณะและสาขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะคะคืออันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้จะมาพูดทั้งหมดนะเพราะว่านี่ก็อยู่ปี2เนาะก็ยังไม่รู้ว่า ในภายภาคหน้าปี3ปี4ที่ฉันต้องเจอเนี่ยมันจะมีอะไรอีกบ้างแต่ณตอนนี้ที่กิจกรรมที่ได้เข้าร่วมมาแล้วรู้สึกว่าสนุกดีอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันจะมี กิจกรรมคล้ายๆกิจกรรมรับน้องนะคะของคณะชื่อว่า ค่ายปลุกจิตสำนึกศึกษาศาสตร์อันนี้เขาก็จะจัดทุกปีนะคะเป็นคล้ายๆกิจกรรมรับน้องแหละก็จะให้เด็กปี1ทุกคนเข้าร่วมนะคะแล้วเขาก็จะไป จัดค่ายที่ต่างจังหวัดนะคะอย่างของนี่ก็ได้ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะแล้วก็ไปเนี่ยอยากจะบอกว่ามันสนุกมากๆเป็นค่ายที่สนุกมากคือเราได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆเนาะแล้วก็พี่ที่เขาจัดกิจกรรมมาก็เป็นกิจกรรมที่มันสนุกอะแล้วมันแบบมีประโยชน์ด้วยอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีทั้งกิจกรรมที่แบบว่าให้เราได้ไปเข้าตามฐานต่างๆเกี่ยวกับ การเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับความเป็นครูว่ามีอะไรบ้างถ้าเราจะโตไปเป็นครูเนี่ยเราจะโตไปเป็นครูยังไงครูในอุดมคติของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีทั้งกิจกรรมที่ ให้เล่นสนุกสนุกเข้าฐาน feel ลูกเสืออะไรประมาณนั้น adventure เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือ อันเนี้ยอยากให้ถ้าสมมติว่าน้องคนไหนที่อยากจะเข้าคณะศึกษาศาสตร์นะคะเรามีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสหรอกคือเขาจัดทุกปีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเขาก็จะถามความสมัครใจไงว่าแบบเราประสงค์ที่จะเข้าร่วมไหมก็อยากให้ เข้าร่วมดูนะคะ มันสนุกมากๆ แล้วก็สังคมเพื่อนแล้วก็อาจารย์นะคะ อันนี้ส่วนตัวเลยนะ รู้สึกว่าอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของคณะเราอะอาจารย์ของคณะศึกษาศาสตร์อะคือเขามีความเป็นครูอะนึกออกไหมคืออาจารย์คณะทุกคนใจดีมาก มี mindset ที่ดี แล้วก็มีวิธีการพูดการสอนการ มันคือความเป็นครูจริงๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเรียนวิชาที่เป็นวิชาของคณะ เราก็จะรู้สึกว่าเรา enjoy learning มาก เพราะว่า อาจารย์เข้าใจเราอาจารย์รับฟังอาจารย์คุยกับเราด้วยเหตุด้วยผลอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถคุยกับอาจารย์ได้ แต่ว่ามันก็จะมี อาจารย์ที่ไม่ใช่อาจารย์คณะ เป็นอาจารย์คณะอื่นที่แบบว่าอย่างเงี้ยเรียนกับอาจารย์คณะมนุษย์ด้วยใช่ไหมมันก็จะมี feel ที่แบบต่างกันมากอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เรามาเรียนเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่า ดูอาจารย์นิดหนึ่งว่าอาจารย์คนเนี้ยเข้ามา way นี้นะ เราจะไปแบบว่าปะทะซึ่งหน้าไม่ได้เขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาไม่ลงให้เราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อยๆค่อยๆดูไปนะคะ ไม่ใช่อาจารย์ทุกคนที่จะแบบว่า คืออาจารย์คณะใจดี อาจารย์คณะใจดีมากๆ แต่ว่า อาจารย์เอกที่มาจากคณะอื่น บางวิชาก็ คุยยากนิดนึงนะคะ ก็ นั่นแหละ ถ้าอยากดูรายละเอียดก็ไปดูได้ในคลิปรีวิวอย่างละเอียดนะ ฉันจะใส่ว่าอย่างละเอียดยิบนั่นแหละคลิปที่ฉันรีวิวอ่ะ อันนั้นก็คือรีวิวอาจารย์ด้วยนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ แล้วก็เพื่อน เพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าสาขาเราด้วยความที่คนมันน้อยด้วยแหละ สาขาการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยประมาณจะแต่ละปีก็จะอยู่ที่เกือบ20หรือ20นิดๆประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันก็ ด้วยความที่คนมันไม่เยอะอะเนาะเวลาทำอะไรมันก็ได้ทำด้วยกันได้ช่วยกันทำหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น เล่นด้วยกันทำโน่นทำนี่ทำนั่นด้วยกันมันก็สนิทกันหมดมันรู้จักกันหมดด้วยความที่คนน้อยนะคะ ก็เป็นสังคมที่ดีแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสาขาการสอนภาษาอังกฤษคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เอาแค่นี้อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าอยากดูละเอียดอย่างละเอียดก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะคะนี่เป็นภาพรวมโดยคร่าวๆเนาะถ้าใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเม้นถามมาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบกับเผื่อมีอะไรที่แบบหลงลืมไปแล้วไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เม้นบอกกันมาได้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้บ๊ายบายขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ